ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด อังกฤษเผชิญกับความขัดแย้งที่รุนแรง ระหว่างฝ่ายกษัตรีและฝ่ายรัฐสภา สงครามกลางเมืองอังกฤษเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เนื่องจากความไม่พอใจจากรัฐสภาต่อการปกครองของพระเจ้า ชาลส์ที่หนึ่ง พระองค์ต้องการมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ในขณะที่รัฐสภาต้องการการปฏิรูปและความยุติธรรมมากขึ้น การต่อสู้ระหว่างกองทัพกษัตรีที่เรียกว่ากองทัพทหารนคร กับกองทัพรัฐสภาที่นำโดยโอลิเวอร์ ครอมเวลล์ได้เริ่มต้น การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยืดเยื้อกว่า เจ็ด ปี โดยมีทั้งชัยชนะและความสูญเสียของทั้งสองฝ่าย สถานที่สำคัญ เช่นแดรี่ นอตติงแฮม และโอเบิร์น กลายเป็นเขตสงครามที่มีเลือดเนื้อและความเจ็บปวดมากมาย ในที่สุดฝ่ายรัฐสภาสามารถเอาชนะกษัตรีในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก พระเจ้าถูกจับกุม และต่อมาเขาถูกประหารชีวิตในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า สงครามกลางเมืองอังกฤษไม่เพียงแต่เปลี่ยนโครงสร้างการเมือง ยังนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐอังกฤษที่ไม่เคยมีมาก่อน ก่อนจะคลี่คลายไปสู่การฟื้นฟูกษัตรีในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แต่บทเรียนจากสงครามนี้ยังคงสอนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการเมือง และสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรมี